สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Rise of Eros นั่นเองท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มีโค้ดชุดใหม่มาอีก 2 โค้ดนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็รวมโค้ดชุดเก่านะตอนนี้มีโค้ดทั้งหมด 8 โค้ดด้วยกันนั่นเองท่านผู้ชมครับวิธีการกรอกโค้ดนะครับผมให้เราไปที่ setting ด้านขวาบนนะครับจะมีปุ่มนะผมขี้เกียจกลับไปหน้าแรกไม่อยากเซ็นเซอร์นั่นเองท่านผู้ชม ผมก็เลยแบบช่างมันแล้วกันเนาะแล้ววิธีการกรอกโค้ดง่ายๆเลยนะครับให้เรากดตรง redeem code ตรงนี้ท่านผู้ชมครับนี่ redeem code ตรงนี้เนาะแล้วก็ใส่ไปตรงนี้ นี่ครับโค้ดตัวนี้มันจะส่งเข้าจดหมายนะครับจดหมายก็คือเราต้องเล่นไปถึงด่าน 2-2 นะครับถึงจะปลดล็อกตัวจดหมายเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกรอกโค้ดทั้งหมดนะตอนนี้เราจะได้ของรางวัลอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มหากาชาปองระดับ SSR กันนะครับ SSR น่าจะออกคลิปนี้ ไม่ต่ำกว่า 3 ตัวนะครับเชื่อผมดิ <laughs> ว่าไปนั่นนะอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตกรอกโค้ดนิดนึงนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะแปะในส่วนของรายละเอียดตัวโค้ดไว้ด้านล่างนะครับใต้คลิปวิดีโอนะ โอเคครับเหลืออีกประมาณ3โค้ดแล้วผมกรอกจะครบแล้ว หลังจากกรอกโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีของรางวัลตามนี้ท่านผู้ชมครับของรางวัลก็จะอยู่ในตัวจดหมายนะครับ mailbox เนาะมันจะอยู่บริเวณปุ่มด้านซ้ายมือนะครับผมไม่อยากกลับไปหน้าแรกผมไม่อยากเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยผมเซ็นเซอร์แล้วมันชอบหลุดก็เลยแบบขี้เกียจแก้นะครับเสียเวลา อันนี้เป็นของรางวัลนะท่านผู้ชมครับอันนี้มีเพชรอยู่ประมาณ 2,830 นะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันเนาะแล้วเดี๋ยวแนะนำวิธีการ เขาเรียกอะไรทำการ reroll ID นะครับทั้งหมด 2 วิธีที่นะตอนนี้เขาใช้กันอยู่เนาะทีนี้ท่านผู้ชมครับเรามาหน้า summon ตัวละครแล้วนะครับเรามีตั๋วอยู่ทั้งหมด 21 ใบแล้วก็มีในส่วนของตัวเพชรอยู่ที่ประมาณ 2,830 เม็ดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ summon เนาะ summon อาวุธนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนตู้ใหม่ๆเนาะเป็นตู้ limited ด้วย time limited นะครับสำหรับตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นตู้อาวุธเนาะ เดี๋ยวเราใช้ส่งตั๋วก่อน10 ใบนะครับมันมีทั้งหมด 21 ใบเนาะเราใช้ 2 ครั้งนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า SSR จะมาหรือเปล่านะ มาครับรอบแรกครับท่านผู้ชมครับ มา SSR จะมาไหมเนี่ย SR มานะ SR มันจะมา 3 ตัวที่เราพูดไว้หรือเปล่า <laughs> ตัวแรกไม่ยังไม่มาเลย โอเคเรียบร้อยครับผม แน่นอนครับว่าเกลือ รอบที่2ท่านผู้ชมครับ SSR มันต้องออกแล้วแหละรอบนี้ โหแล้วตัวละคร R เฮ้ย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  SR มาป่ะ SR ไม่รู้อยู่ไหนนะผู้ชมครับ อันนี้ใช้แค่ตั๋วนะ เซ็งจัดๆเลย เดี๋ยวเอาตู้ที่เป็นตู้ limited ดีกว่าเดี๋ยวลองดูนะ ใช้ทั้งหมด 1,800 ท่านผู้ชม ลองดูนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างครับ มันจะมาหรือเปล่า ฟืบลอยขึ้นมาครับ SSR จะมาหรือไหม อันนี้เราแบบลีลาหน่อยเพราะว่า เขาเรียกอะไร <laughs> เราเปิดไม่ได้เอ้ยแต่ตัวนี้ก็เอาแล้วนะ SR ตัวละครผู้หญิงเนี่ยผมก็เน้นๆแล้วนะท่านผู้ชมครับเฮ้ยตัวละครผู้ชายไปไกล <laughs> เราเล่นเกมนี้เราต้องเอาตัวละครผู้หญิงเดียวนะท่านผู้ชม โอ้โหมันไม่มาจริงเหรอ เฮ้ยเพชรเหลือก็ประมาณพันนิดๆนะท่านผู้ชมครับเหมือน SSR ไม่มาเลยว่ะเราก็น่าจะต้องรี ID แล้วแหละผมว่า <laughs> ถ้าขนาดนี้ <laughs> ไม่พอแล้วนะแต่เราเปิดธรรมดาก่อนนะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยไม่ออกสักตัวเลยนะ มันอะไรจะขนาดนั้นนะตอนเล่นครั้งแรกนี่ออกแบบยับยับเลยนะรอบนี้แบบไม่มีเลยนะครับ SR เคลียร์เปิดทีละใบแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมเหลือเพชรแค่นิดเดียว เนี่ยมันต้องออกมาสักตัวนะผมว่านะ สักตัวมีให้เห็นไหม โอ้โห my god โอ้ my god โอ้โห โอ้ my god อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห <laughs> ไม่ได้ตัวเลย คืออะไรมันจะแย่ขนาดนั้นนะ โอเคเดี๋ยวถ้าไม่ได้นะมีวิธีการ reroll ID ยังไงได้บ้างนี่ครับเดี๋ยวก็จะแนะนำวิธีการทั้ง2วิธีเนาะทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ reroll กันเลยนะครับวิธีแรกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้บัญชีหลอกที่หลายๆคนเขาใช้กันหลายๆเกมเนาะสำหรับตัวนี้เนาะให้เรามาที่ตั้งค่านะครับเข้าฟันเฟืองด้านขวาบนนะครับตอนหน้าเมนูเนาะแล้วก็มาหน้านี้ท่านผู้ชมครับอยู่ในเมนู General นะครับแล้วก็กด ตรงนี้นะครับทำการผูกบัญชีเนาะทีนี้ท่านผู้ชมครับเมื่อมาหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาด้านล่างนะครับทำการสมัคร ID ก่อนเนาะนี่ครับแล้วก็ใส่ตัวเขาเรียกอะไรอีเมลนะครับอันนี้ใส่อีเมลแบบไม่ต้องเป็นอีเมลจริงเราก็ได้นะครับผมแต่ว่าจำได้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราใช้ในการผูกบัญชีก่อนนะครับแล้วก็ตัว password ก็ตั้งไปเลยแล้วก็ทำการเลื่อนจิ๊กซอว์ให้ตรงนะครับแล้วก็กดสมัคร ถ้ามันตรงเรียบร้อยแล้วมันก็สามารถสมัครได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มันติดในส่วนของตัว password ที่อาจจะยังไม่โอเคจะต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กนู่นนี่นั่นนะครับตัวเลขผสมกันเนาะเพราะว่ารหัสเดี๋ยวนี้มันมีหลายๆส่วนผสมกันด้วยท่านผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมเลื่อนในส่วนของตัวจิ๊กซอว์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยท่านผู้ชมครับเมื่อสมัครเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ทำการล็อกอินตัวอีเมลที่เราสมัครเมื่อกี้นะเราต้องจำตัวอีเมลกับรหัสผ่านให้ได้ด้วยนะครับถึงจะไม่ใช่อีเมลที่เราใช้จริงๆเนาะแล้วก็กดในส่วนของตรงตัว captcha ตัวนี้ก่อนนะลากลงมาก่อนแล้วก็ทำการผูกบัญชีเกมให้เรียบร้อยครับนี่ครับเมื่อผูกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นตัวอีเมลตัวนี้ขึ้นมานะครับให้ทำการกด yes หลังจากผูกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเกมจะทำการรีเซ็ตตัวเองรอบนึงนะครับแล้วก็ เราจะขึ้นตัวอีเมลเราที่เราทำการสมัครแล้วก็ผูกบัญชีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็ทำการ logout นะครับอันนี้เป็นวิธีแรกเนาะเนี่ยครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราทำการ logout เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาหน้าตาประมาณนี้ท่านผู้ชมครับเลือกเข้าบัญชีที่เรามีหรือว่าเล่นแบบ guest แบบผู้ใช้ทั่วไปอะไรทำนองนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธี 2 กันต่อเลย ทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะแนะนำในส่วนของวิธีการ reroll นะครับแล้วก็สำหรับใครที่จะกรอกโค้ดเนาะก็จะมีอยู่ที่ตั้งค่าเลยนะครับมาที่ redeem code ตรงนี้เนาะ ใส่โค้ดให้เรียบร้อยนะครับ น่าจะเล่นไปประมาณนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวของที่ได้รับจะส่งเข้าจดหมายนั่นเองเนาะ ส่วนวิธีการ reroll นะครับ เรามาดูที่ตั้งค่าก่อนนะครับ ID ทุกท่านต้องไม่ผูกบัญชีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเตรียมของเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทีนี้ท่านผู้ชมครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้ทำการโหลดแอปจัดการไฟล์แบบตัวนี้ก็ได้เนาะ ES ไฟล์หรือตัวอื่นๆนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเดียวกันก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะเนาะ ให้เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการเข้าในส่วนของตัวนี้เนาะ โอเค เข้ามาแล้วก็ไปที่ Android นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว OBB นะครับผม ไม่ใช่ C Data นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ที่ Data เนาะ นี่เข้ามาที่ Data นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อก็คือใส่ 111 หรือว่า 222 3 3 อะไรก็ได้ท่านผู้ชมครับ ก็คือเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ไฟล์เกมเฉยๆเนาะ แล้วก็ปิดไปให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับให้ทำการเขาเรียกอะไร ล้าง cache เกมนะครับ วิธีการก็บางเครื่องนะครับ สามารถกดค้างแล้วก็จะมีตัวจัดการข้อมูลแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการไปที่ในส่วนของที่เก็บข้อมูลนะครับ ล้างที่จัดเก็บข้อมูล ก็คือการล้าง cache นั่นเองท่านผู้ชมครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปที่ตัวจัดการไฟล์ใหม่เนาะทำการแก้นะครับ แก้ชื่อเป็นเหมือนเดิมนะ เราใส่ไปแค่ 111 ใช่ไหมท่านผู้ชม แล้วก็ทำการตกลงเนาะ แล้วก็ทีนี้เราสามารถเปิดตัวเกมได้แล้วนะครับ เราไม่ต้องโหลด patch ใหม่ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ มันสามารถเข้าตัวเกมได้แล้วนั่นเองเนาะ นี่เรากดเข้าเกมมาแบบรวดเร็วนะครับ ถ้าสมมติว่าผมพูดเร็วไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาหน้าเดิมเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหน้าเริ่มเกมแล้วก็ใช้ในส่วนของตัวบัญชีผู้ใช้ทั่วไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าทุกท่านจะเล่นแล้วก็ทำการ reroll หาตัวละครเพื่อระดับ SSR หรืออะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเนาะง่ายๆนะครับอย่าเพิ่งผูกบัญชีเนาะจนกว่าทุกท่านจะได้ตัวละครที่ทุกท่านต้องการนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็ลองดูกันได้นะครับไม่ได้เสียเวลาเยอะไม่ต้องโหลด patch ใดๆทั้งสิ้นนะครับเล่นไปแค่ประมาณ 10 กว่านาทีนิดๆนะครับแล้วก็เริ่มเล่นใหม่นะครับใครที่มีคอมเนาะก็เล่นหลายๆ ID พร้อมกันเนาะสามารถใช้ในส่วนของตัวฟังก์ชันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่มันสามารถเล่นหลาย ๆ ID พร้อมกันได้นะประมาณนั้นนะครับผมที่เราบังคับ ID เนี้ยแล้วก็ ID อื่นมันก็บังคับตามเราอะไรทำนองนี้แหละอันนี้ก็ลองศึกษากันดูนะครับวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ